ขึ้นมาแล้วครับ เฮ้อที่สองผมว่า ผมอันที่สี่อันทุกท้ายแล้วครับผม เป็นน้ำกันครับจิหน่อยลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป้านาบุญสุขูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะขอบผมกบาวคอนและอีสานครับผม ในเสาร์วันที่สิบสามมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้บ่าวคอนกะพพาพี่พาน้องเขาป่าเด้อครับ มายกเหาะเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปสี่สี่อันครับผม ที่เฮาเอาเครือผักกูดเนาะครับเนาะมามัดเป็นโคนแล้วทิ่มลงในสาครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานบ่ครับเนาะสิได้พบปนบ่ครับลงไว้แล้วสี่มือเนาะครับเนาะเฮา เอาโคนแห้งเพิ่นเด้อครับมาเฮ็ดไป กับไม้เทิงหลังบ่าวคอนครับในสาเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันเลยครับผมไปเลยครับนี่ครับผมที่เอาลงไว้เนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดเป็นโคนครับผม เอาใส่ในโกงนกห่างครับเครือผักกูดยัดลงครับผม มีสี่อันครับ ครับอันหนึ่งอยู่มุมพูนครับ อันที่สามครับอยู่หัน สี่อันติดๆกันเลยครับผมไปลุ้นไปรับส้นกันเลยครับว่าสิมานบ่มานเนาะครับเนาะ สิได้พ่อปนพ่อแจวบ่ครับผม เอาลงในสาครับ เอาลุ้นวิธีการเอายกเลยครับผม ครับผมอาวุธที่เฮามายกครับใส่ไผ่แยงเนาะครับเนาะ เอาส่วนลงไปทางไต่มันครับแล้วก็ยกขึ้นมาครับต้องใส่สองสามคนครับผม เอาลุ้นวิธีการกันเลยครับผม ยอแหลกว่าเฮาสิโศกสิมานมาได้ครับ ครับผม ลุ้นน้ำกันหลังแรกครับ แรกสิมานบ่ โอ้เป็นตาหนาวแท้อาบน้ำจะโศกมาเลย โอ้โอ้
เลย
ยังคอเลยนี่ ลงมาเลย ยางส่วนกลนเพิ่นเลย อ่ะมากับมาน้อง จับคนละส่วน ส่วนทั้งระบบ อ่ะส่วนไตเพิ่นเลย
นี่นะ
โอ้อาบน้ำไปสองทั้งโรงพยาบาล มีบ่น้อ มึงน้ำกันเลยครับพี่น้อง อ่ะขึ้นไปทึ่งเลย
ทีนี้
ขึ้นเลย
กลางมือฟ้า
ขึ้นได้บ่ล่ะ นี่นะ
ลง
มีจักโตบ่ล่ะ
ดูคนว่าตัว
เอาจับตัวนี้ หอดฟังแล้วครับถือบ่
เรื่องถือ จับ
แต่ได้ก้อยบ่
โอ้โหนะ
ครับผมก็ได้หลายอยู่ครับแต่ก้อยหนึ่ง ตัวงามเลยครับ ครับผมคนที่สองครับ ลงน้ำเลย หนาวแต่เสาเนาะ
โอ้ยลงแห้งก็ดูเอ้ย
เรียนน้ำแต่เสาคัก
ลงแห้งน้ำนั่นตัว ที่เทิงก็ได้ผู้หนึ่ง
เอาซึ่งกระไดบอม ฮะ
ลงแห้งน้ำมันก็
ตื่นบ่
ออกว่า
นี่นะ สวนเลย อ่ะฝนนี่คือคือ ฝนไง
มันไปหาบมาจากไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปหาบมาตั้งแต่ ทดไม่แก้มผู้ไหนนี่
ไม่ตัวนี้จำ
บ่ได้อ่านเคลื่อนมา
ขึ้นมาแล้วครับ เฮ้อที่สองเห็นบ่
กูเห็นตุ่มเลย
บ่ถือเนาะ บ่ถือหลายวะ
โอ้ยเขาอยากบ่อยากขึ้นลงน้ำเลย
อันที่สองครับพี่น้อง แต่ก่อยหนึ่งครับ
สี่คนสี่ก้อย
ก่อยเตี้ยน สองหลังเลยก่อยหนึ่งครับผม ผมสองน้องไม้ครับผม สองยังเนาะครับนี่เนาะ
ช่องบอมเต้บ้านทุ่งครับ
ครับครับ สองน้องไม้นะครับเนาะเปิดกำลังเปิดไม้ครับฝากกดติดตามมาเด้อครับ สองใหม่ๆครับ ครับหลุดน้ำกันครับ เนาะ หลักที่สาม โอ้ยอ่ำเลิกตัวดิ
มันกิ่ง
ตัวหัวตัวบาดนี่
มันกิ่งลงนั่นน่ะ
ได้ละสนมัน
โอ้ยลงก็เป็นแต่บ่ยั่งยังพะโรเว้ย
นี่คือหมด
หมดเลยเฮ้ยครบ
หักเขาฟังเนี่ย
เขาบ่ทัน
มันบ่ทันเข้าเบิดเด้อันเหาะนั่น
เขาแล้ว
กูก็ย่อผมพุ่นเต้นออกเบิดแล้วพุ่นทั้งพุ่น
โอ้โอ้พี่ นี่คือบ่ม
เออ
เอ้า น้ำเลิกตัวดิ โอ้ย สนทั้งนี้สนทั้ง
ผู้ ผู้เบิ่งมันเต้นออกมันนี่
เต้นอยู่เหรอ
เต้นออกแล้ว
นะ
ไม่เอาขึ้นมาให้ได้ไหม
เอออู้น้ำตัวนี้
ตามโทรศัพท์
ไม่รู้ครับเลย
โทรศัพท์เจ้า
นี่ละ ต้องว่า
ไว้ได้บ่
อู้ได้
ขึ้นยากตัวน้อบาด
จะหาบมา หาบมายังหาบมา
มาเด้อครับพี่น้องครับเบ้าย่อน้ำกันบานนี่คือขึ้นบ่ได้นอกบานฟังตา สั่นแห่งสิเด้ หาทางขึ้น ตาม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  ไอ้มาจากกี่บอม ตัวนี้ เออนี่ก็ใหญ่ขนาดเนาะ
เขาค่อนมาเที่ยวเดียวดิ
อู้บ่ปวมหอนเหอะ บ่ได้สอนเหอะ
ดูต้นในทวนบ่
เอาเขาฟังเขาฟัง ลูกได้แต่ อัน ซ้ำกันก็ตุ่มอัน ตุ่มแหอันเอาตีนมาเบิดแล้วเว้ย
เฮ็ดที่มันก็โอ้โหว่า
อ่า เขาไปตุ่มมันนั่นเลย ประมาณ
กลุ่มไม่ใช่
อยู่สาเว้ยเอา บานสี่บาทแต่ว่าหน่อยมันหาโลอยู่บ่
โอ้ อีสานบ่
อืม
แม่นแล้ว
นี่มาเจ้าเลย
เต็มแน่อยู่ทั้ง
มามาพี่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 
เอาหนึ่งสาม
โอ้ หาแต่อยู่เรา โอ้ไหนอยู่เลยเนี่ย
แต่ว่าคนที่สิขึ้นไทยบัน
นี่นะ
ผมอันที่สี่อันทุดท้ายแล้วครับผม เพื่อนนำกันครับติดหน่อยลายบันไดไปเลือกกันอยู่บ้านอีกทีหนึงนะครับเนาะ คนนี้ขี่เฮอไลกันครับ อุ้ยมีตัวงามเลยครับพี่น้อง ครับเปิดออก ยอนนี่ถือไลกูมูครับ
ไม่
เลือกเลือกคือโอ้
เอา
ผมผลงานเฮา ยกสี่อันเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับผมบ่าวคอนก็สิเลือกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะมันหน่อยได้หลายปานใดครับผม มีโตงามครับผมไปลุ้นกันอยู่บ้านเลยครับเอาค้อนที่ไปยกเหยาะมาแล้วครับเนาะก็ได้ถ้วยหน่อยนึงครับผม กุ้งเพิ่นบ่ค่อยเข้าครับ ยกประมาณสี่ห้ามื้อเนาะครับเนาะบ่าวคอนก็สิมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินนำกันครับผม แต่ว่าสิก้อยตำหมดเนาะครับเนาะ ผมวิธีการเฮาตำก่อนครับเรียกแหลกเขาใส่เครื่องปรุงครับเนาะ เสียงก็จากดังในเด้อครับพี่น้องอยู่ข้างบ้านเพิ่นจัดงานวันเด็กครับมื้อนี้ วันเด็กแห่งชาติเนาะแม่แต้มเนาะ แต่ตอนเป็นโยมแม่แต้มบ่ได้ไปครับ เบาก่อนไปครับ หมู่ครับผม ตอนแหลกแห้งมาแล้วครับ จัดการเลยครับ บักพริกแดงๆลงเลยครับผมใส่หลายๆ ใส่หลายเผ็ดหลายครับข้าวคั่วเฮาครับ เฮ็ดด่วนๆเลยครับจัดงานวันเด็กเสียงเพิ่นดังเนาะแม่แซมเนาะ ใส่บักกอกครับผม สุกบ่ทันสุกดีปานใดครับ ครับผม น้ำปลาร้า ใส่แบบขวดเลยครับ แป้งนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับ หอมลงเลยครับผมใส่เป็นหอมรวมครับ ทับพีมันอ่อน ด่วนๆเลยครับเลย หอมขนาดเลยแม่แซม พอขอนลงใส่น้ำปลาบ่หัน สีสันแซ่บๆเลยครับ หอมขนาดเลยครับพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับผม ผม อุ้ยพี่น้อง หอมขนาดเลยครับผม ผมแซ่บๆเลยครับผมตำใส่ หมกกอกแล้วครับเนาะบอกคอนกับสิบริกินให้พี่ให้น้องเมืองเด้อครับเพราะว่าข้างบ้านมันจัดงานมันเด็กคนเปิดเพลงเสียงดังเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้า
บอกคอนกับเด็กคลิป ตำก้อยกุ้งให้พี่ให้น้องเมืองครับผม บอกคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เขามารับชมบอกคอนลุยสานครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะบอกคอนขอฝากอีกครับคลิปนึงครับฝากไปยังไงลุงป้าน้าอาบุสุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะสอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบาคอนลุยสานให้เด้อครับเพราะเบาคอนลุยสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าของลุงกันไหมครับเบาคอนใจครับคลิปนี้ขอยุบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ